สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันนะครับในวันพุธที่ สิบหก เมษายนนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางเลขไหลวันนี้นะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ตัวเลขนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ งวดนี้นะครับมันไหลเลขหนึ่งกับเลขสี่ คาดว่าน่าจะมานะครับ ในแนวทางตั้งแต่เช้าจนถึงดึกของวันนี้นะครับเลขวินก็คือหนึ่งสองสี่แปด ถ้าจับหนึ่งสองสี่แปด จับมาเป็นชุดสองตัวจะได้หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะครับสองสี่ สองแปดแล้วก็สี่แปด ถ้าจับเป็นชุดสามตัวจะได้หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองแปด หนึ่งสี่แปดแล้วก็สองสี่แปด ตัวเลขนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่เลข สองสี่ ที่มันตรงกับ เลขท้ายสองตัวล่าง ที่ผมฟันเอาไว้นะครับผมฟันไว้เม็ดเดียวนะครับ ก็คือสองสี่ นี่นะครับเน้นชุดเดียวนะครับเพราะว่าวิ่งล่างตัวเดียวสูตรเดิม มันได้เลขสี่ วิ่งล่างตัวเดียวสูตรเดิมนะมันได้เลขสี่ในโค้งสุดท้ายวิ่งล่างตัวเดียวสูตรเก่าในงวดก่อนนะครับ งวดใหม่มันได้เลขสี่ แล้วก็ สูตร วิ่งล่าง สูตรเดิมของเรานะครับ วิ่งล่างง่ายๆคือหนึ่ง สอง สามเลขหนึ่งติดดับนะครับติดดับแต่ไม่รู้จะดับจริงหรือเปล่าเพราะว่าสูตรดับนี้ก็ เข้ามา แปดสิบ เก้าสิบ งวดแล้วนะครับเข้ามาแปดสิบเก้างวดนะครับ นี่คือดับล่างระยะยาวนะครับ ดับหนึ่งตัวเดิมนะไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะครับ แต่เราก็ เชื่อเชื่อสูตรก่อนนะครับ ดังนั้นในเมื่อหนึ่งดับก็จะเหลือสอง สาม แต่ผมฟันสองนะครับใครจะชอบเลขสามก็ได้นะถ้าชอบเลขสามก็อาจจะเป็นสาม สี่นะครับ ถ้าใครชอบเลขสามก็อาจจะเป็นสาม สี่ซึ่งในชุดสรุปเลขท้าย สองตัวล่างสาม สี่ก็มีเหมือนกันนะครับ สาม สี่ก็อาจจะเป็นตัวรองแล้วกันเนาะผมให้เด่นสอง ฟันสอง สี่ สอง สองนะครับหรือสอง แปด ส่วนในชุดสามตัวบนสองตัวบนนะครับ ผมชอบศูนย์ สาม กับเก้า สามนะครับศูนย์ สามกับเก้า สาม เน้นที่ห้าศูนย์สาม ห้าเก้าสามนะครับ สองตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับหรืออาจจะลองพวกแปดศูนย์สองนะครับแปดศูนย์สาม ตัวรอง ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้าน งวดนี้ก็ เลขสองนะครับเลขสองคือเลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขทูบนะครับเลขทูบที่ ผมไปทำบุญที่วัดพระธาตุพนมมานะครับจุดได้เลขสามเก้าห้านะครับ สามเก้าห้าก็แล้วแต่ใคร จะไปเรียงตัวเลขใหม่ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ผม ก็เอามาเรียงนะครับมันได้ห้าเก้าสามนะครับคือผมเอาเลขเลขห้าไว้ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ เลขห้าในตำแหน่งหลักร้อย ก็ เอาจากสูตรหลักร้อยบนสองตัวสูตรเดิมนะครับ หลักร้อยบนสูตรเดิมของเราได้แปดกับห้างวดใหม่นะครับ คือไม่ห้ากับแปดถ้าสูตรไม่หลุดนะครับถ้าสูตรไม่หลุดก็อาจจะมาสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ผู้ชมชอบเลยนะครับ ผมก็ชอบเลขห้า ลองเลขแปดนะครับห้ากับแปดนี่มันน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งมาในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านสูตรสูตรเก่านะคือได้เลขแปดนะครับ ไม่รู้จะเข้าจะหลุดนะเพราะว่ามันก็เข้ามาหลายงวด และวันนี้ ผมก็มีสูตรเลขวิ่งเงินล้าน สูตรใหม่ก็คือสูตรที่ได้เลขสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็จะไม่มี แนวทางเอาไปคำนวณงวดหน้าสมมุติว่าถ้าเลขสองมาวันนี้นะ นะครับ ก็จะได้เอาสูตรที่ผมลงให้ใหม่ เอาไปคำนวณต่องวดหน้าได้เลยนะครับ เพราะว่าสูตรที่สูตรเก่าที่ ที่ได้เลขแปดเนี่ยลงให้แล้วนะสูตร สูตรเลขแปดนะเป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้ว แต่สูตรใหม่ จะลงให้วันนี้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางเลขวิ่งเงินล้านสูตรใหม่ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ตัวเลขที่จะออกในเย็นนี้ย้ำว่า ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ตัวผมเองก็เช่นกัน ก็ได้แต่คำนวณตามสูตรที่ตัวเองมีนะแล้วก็มาวิเคราะห์แนวทาง ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูนะบางงวดอาจจะเข้าบางงวดก็อาจจะหลุดนะครับ เอามาดูสูตรเลขวิ่งเงินล้านที่ได้เลขสองนะครับที่ผมเอามาฝากใหม่นะ สูตรวิ่งตัวเดียวบนล่างนะมันเป็นสูตรวิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับ ก็คือสูตรเงินล้านนะครับวิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกหลักพันสี่ครั้งนะครับบวกร้อยบนบวกหน่วยบนและบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเนี่ย สองครั้งนะครับแล้วบวกสามคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียว เอามาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้ จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกแปดสี่สามหกหนึ่งก็พอที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับ งวดนี้เนี่ยได้เลขหนึ่ง แล้วมันออก แปดสี่สามหกหนึ่ง หนึ่งในมาในหน่วยล่างงวดถัดมาได้เลขหก ออกแปดหกสามสองหนึ่งเข้าหลักสิบบนนะครับงวดถัดมาได้เลขศูนย์ ออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง สองศูนย์เนี่ยมาหลักสิบบนนะครับ แล้วก็งวดถัดมาได้เลขเก้า ออกเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามเก้าเข้าหน่วยบน งวดถัดมาได้เลขห้านะครับ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง ห้ามาเข้าสิบล่างเป็นตัวเดียวบนล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดถัดมาได้เลขเจ็ด ออกสามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เข้าสิบบนหน่วยบนนะครับออกเบิ้ลนะครับงวดถัดมาได้เลขเก้า ออกแปดเก้าสี่ห้า แปดเก้าสี่ห้าสี่นะครับ เข้าหลักสิบบน แล้วงวดถัดมาได้เลขสาม ออกห้าหกสามสามสอง สามมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาสิบบนเอามาหน่วยบนแล้วก็มาสิบล่าง แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้เลขแปด ออกแปด หกแปดเจ็ดสามหกแปด มาที่หลักสิบบน ก็ได้เห็นได้ว่ามันเข้าดีนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอามาดูงวดนี้นะครับ มาดู งวดวันที่สิบหก เมษายนนะครับ สูตรวิ่งตัวเดียวบนล่างสูตรใหม่นะครับ มันจะคำนวณได้เลขสองอย่างที่ผมลงไว้ไหมนะครับ เลขวิ่งเงินล้านที่ผมลงให้ได้เลขสองคือมาจากสูตรนี้นะครับ มาดูว่ามันจะได้เลขสองหรือเปล่า เอาหลักแสนเนี่ยบวกกันสามครั้งสามหก สิบแปดแล้วบวกหลักพันสี่ครั้งสี่เก้า สามสิบหกบวกหลักร้อยบนเลขหก บวกหน่วยบนเลขเจ็ด แล้วบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองเนี่ยสองครั้งนะครับหกบวกกันสองครั้งได้สิบสอง แล้วตำแหน่งสุดท้ายบวกสาม สิบแปดนะบวกหกในยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกอีกสามสิบก็เป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกอีกหก หกสิบ หกสิบบวกเจ็ด หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า หกสิบเก้าเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดสิบเก้านะครับ มาบวกอีกสาม เจ็ดสิบเก้าก็เป็นแปดสิบสองนะครับ มันจะได้เลขสอง ได้เลขสองเป็นเลขเด่น เลขสองเลขเด่นตัวนี้ก็คือ เลขวิ่งวิ่งเลขวิ่งเงินล้าน งวดใหม่งวดนี้ที่ได้เลขสอง เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะว่าเอ๊ะตัวเลขเลขสองเนี่ยเอามาจากไหนเขียนมามั่วๆหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันมีสูตรนะครับ อันนี้คือสูตรใหม่ สูตรวิ่งตัวเดียวบนล่างเงินล้านสูตรที่สองนะครับ สูตรแรกของงวดก่อนจะได้เลขแปดย้ำนะครับมันตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับงวดก่อนได้เลขแปดแต่งวดนี้ผมให้ตามเลขสองนะครับงวดนี้ผมให้ตามเลขสอง ก็ลองดูในช่วงเย็นนะว่า ผมจะเลือกถูกไหมงวดนี้ ก็อวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดี ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลเลขไหนไว้ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกนะถ้าเป็นไปได้ ให้มาในเลขที่ผมฟันไว้ก็ดีนะ เลขท้ายสองตัวล่างถ้าเป็นไปได้ขอให้มาสองสี่นะครับ เลขท้ายสามตัวบน ถ้าเป็นไปได้นะครับ มาห้า ศูนย์สาม หรือห้าเก้าสาม ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับชุดสองตัว เก้าสามหรือศูนย์สามตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับขอให้มาในนี้นะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแต้มรวมนะครับ เดี๋ยวผมค่อยลงให้อีกทีในคลิปหน้านะครับ อันนี้ผมมาลงแนวทางเลขไหลให้ก่อนวันนี้นะ หนึ่งผมบอกเลยเลยว่าหนึ่งเนี่ยดับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ผมจะเขียนไปตรงนี้นะ เลขหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้จะดับจริงไหมนะครับเลขหนึ่ง ดับ ทั้งบนและล่าง อันนี้เป็นแนวทางสูตรที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับไม่รู้จะจริงไหมกองสลากเขาไม่มีเลขดับเหมือนเรานะครับ เราได้แต่คำนวณว่าตัวนั้นมาตัวนี้ดับ รอดูผลที่ออกในเย็นนี้ดังนั้น ถ้าหนึ่งดับ จะเหลือแค่เลขสี่ตัวเดียวนะครับถ้าหนึ่งดับเนี่ยจะเหลือแค่เลขสี่ตัวเดียว หนึ่งสี่ สองสี่ สี่แปดนะครับสองสี่เป็นเลขที่เด่นที่สุดนะ สองสี่เป็นเลขที่เด่นที่สุดแต่จะมาไหมนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในคลิปหน้านี้จะลงสูตรไหนให้ก็รอดูนะครับซึ่งโค้งสุดท้ายสองตัวล่างชุดเดียวผมลงไปแล้วนะสองสี่ สองสี่นะ อ๋อพอแค่นี้นะพอแค่นี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ